สวัสดีครับเพื่อนๆ เรามาต่อกันจากงวดที่แล้วนะครับ ที่เราค้างกันไว้ตรงที่เราทำเกี่ยวกับพวก โครงเขาเรียกอะไรนะคานคอดิน คานคอดินสำเร็จที่เรามาตั้งไว้นะครับ ที่สูงอยู่ประมาณ เมตรเมตรนะครับ เมตรเท่าไหร่เนี่ย นี่อยู่ประมาณหนึ่งเมตรนะครับเพื่อนๆอ่า โอเค ที่เรามาตั้งไว้แล้วก็ตรงนี้ก็โล่งๆนะครับ ยังไม่มีทรายถมเลย แล้วก็เราก็มาตอกเสาเข็มกัน นะครับ ตอนนี้เรา ใกล้เสร็จแล้วครับ ตอนนี้เราก็เอาเสามาตั้งแล้วนะครับ อยากให้ก็คือเป็นการอัปเดตเพื่อนๆ ก็คือให้เพื่อนๆทราบว่า ตอนนี้ขั้นตอนมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับ หลังจากที่ค้างกันวันนั้น ตอนนี้เราก็มาอัปเดตต่อนะครับ จำได้ไหมครับว่าวันนั้นเราได้ทำเจโบวันนั้นนะครับ ที่เป็นเหล็ก นะครับ ตอนนี้เราก็ได้เอาเสามาตั้งแล้วนะครับ ขนาดของเสาก็อยู่ประมาณนี้เพื่อนๆมาดูใกล้ๆเพื่อน มาดูใกล้ๆกันดีกว่า เท่าไหร่ อันนี้สองเมตรห้าสิบนะ ยี่สิบยี่สิบห้าเซนก็ไปมาก็คูณสิบเข้าไปก็เป็นมิล ก็เป็นสองร้อยห้าสิบมิลนะครับ ส่วนแล้วตำแหน่งนี้ก็คือ สิบสองจุดห้ามิลเพื่อนๆมันก็คือร้อยยี่สิบห้ามิล อ่าสิบสองจุดห้าเซนก็ร้อยยี่สิบห้ามิลนะ ตรงนี้คือเสาเสาสูงอยู่ที่ เก้าเมตร บวกโครงถักด้านบนนะครับเรียกว่าโครงหลังคาเพื่อนๆโครงถักหลังคาด้านบน สูงเข้าไปอีกเมตรห้าสิบ ก็กลายเป็น สิบเมตรอีกห้าสิบเซนนะครับ ความกว้างของอาคารนี้นะครับ ความกว้างอาคารนี้อยู่ที่ ข้างหน้านะครับสี่สิบเมตร สี่สิบเมตรเราต้องการ เจ็ดช่วงเสา นะครับ เราเลยต้องใช้ประมาณห้าเมตรเจ็ดสิบเซน นะครับห้าเมตรเจ็ดสิบเซน มันก็จะได้ประมาณเจ็ดช่วงเสา มาดูข้างขวานะครับเพื่อนๆข้างขวานี้สี่สิบแปดเมตร เราต้องการแปดช่วงเสา อ่าแปดหกสี่สิบแปด นะครับระยะตรงตำแหน่งของช่วงเสาก็คือหกเมตร เราก็ได้ได้แปดช่องพอดี นะครับ มาดูหลังคาเอ้ยมาดูหน้ามาดูเขาเรียกว่าอะไร ประตูนะเพื่อนๆด้านนี้เราไม่เปิดหมดนะครับ เราปิด ประตูด้านนี้ก็เอาแค่นี้พอ เราก็จะสร้างกรอบไว้ให้ กรอบนี้เราใช้ เหล็ก สองจุดสี่นิ้ว อ่า แล้วก็เรา ป้องกันไม่ให้ เพื่อค้ำยัน ประตูนะครับ รับน้ำหนักประตูเราจำเป็นต้องมีโครงโครงถัก รองรับ ประตูม้วนนะครับ ประตูที่นี่เราทำสองช่องครับเพื่อนๆช่องนู้นด้วย ช่องนี้จะใหญ่หน่อย เต็มเลย เต็มพื้นที่ของ ของเสาเลยนะครับ ก็คือหกเมตรเต็มๆสังเกตเราจะมี ย่นมานิดนึง ถอยมานะครับ ถอยมาเท่าไหร่ดี อ่าดู ถอยมาอยู่ที่ ยี่สิบสองจุดห้าเซน ยี่สิบสองจุดห้าเซนเพื่อนๆ สังเกตนะครับ J-bolt เนี่ยสำคัญเวลาเราติดตั้งเราจะต้องให้มันเป๊ะๆนะเพื่อนๆนะ พอติดตั้งเป๊ะเราก็ต้องมีการวัดนะ ให้มันตรงนะครับ โดยใช้กล้องนะครับ แล้วก็ทำให้เสาทุกเสาเนี่ยตรงกันหมด นะครับ สังเกตงานเราจะเนียบมากนะครับ ไม่ไม่มีรอยโบของช่องเลยนะครับ มาดู มาดูพื้นด้านล่างนะครับ เราจะก่ออิฐบล็อก กัน เนี่ยรอบทิศทางเลย รอบเลย รอบตัวอาคารเพราะอะไร เวลาฝนมันตกน้ำมันก็ไม่ ไม่เข้านะครับ อ่าป้องกันน้ำป้องกันสัตว์เลื้อยคลานได้นะครับ ตรงนี้เราใช้เอ็น อ่าเอ็นเหล็ก เพื่อ รับกำแพง เอ็นแนวตั้งกับเอ็นแนวนอนเอ็นแนวนอนเราใช้สองคูณสี่นิ้วครับ อ่า ตัวนี้เราก็ใช้ขนาดที่เหมาะสม ความสูงของกำแพงนะครับกำแพงอิฐมวลอิฐ อิฐมอเอ่อเฮ้ย อิฐบล็อกฉาบเรียบครับเพื่อนๆอิฐบล็อกฉาบเรียบสูงประมาณหนึ่งเมตร สิบเซนนะครับขึ้นมานะครับ เดี๋ยวเราก็จะปิดให้หมดครับ นะครับ แล้วหลังจากนั้นเราก็ ต่อไปด้วย อี พี เอส อี พี เอส สังเกตนะครับ อี พี เอส เนี่ยความกว้างอยู่ที่หนึ่งเมตรครับเพื่อนๆเนี่ยหนึ่งเมตรนะ ความสูงครับ ความสูงสูงไปถึงนู่นเลย สุดขอบเลยครับ สุดขอบอาคารก็คือสิบเมตรห้าสิบเซน นะครับ มาดูด้านหน้านะครับเพื่อนๆ สังเกต เราจะเป็นจะต้องตัดเป็นแนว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  แต่ที่สำคัญอยากจะบอกเพื่อนๆว่า ไม่มีรอยต่อเลย งานเราดีมากนะครับเพื่อนๆ เราใช้แผ่นเดียวหมดเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยเป็นงานที่ต้องละเอียดมากๆ พลาดไม่ได้นะครับ ถ้าพลาดปุ๊บมันจะเกิดรอยต่อทันที เราต้องคำนวณแบบเป๊ะๆ ถ้าเราคำนวณผิดเราต้องเปลี่ยนใหม่เลยทั้งชิ้นนะครับ เราจะไม่ให้มีรอยต่อใดๆทั้งสิ้นเห็นไหมงานเราเนียบมาก แต่ถ้าทั่วไปอาจจะมีรอยต่อก็ได้นะครับ แต่ของเราไม่ยอมมีรอยต่อเด็ดขาดนะครับ สังเกตนะฮะรอบทิศทาง ถ้ามีปัญหาชิ้นใดหรือมีรอยบุบชิ้นใด เคลียร์เลยครับ เปลี่ยนใหม่